อ่าคุณปู่ไปแล้ว ปู่ทำอะไร อืม อืม มั่งไว้แท้คุณปู่มาบริท่านอยู่ สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง แวะมาหาคุณปู่อีกแล้วคุณปู่แกทำอะไรไม่รู้ นี่ เห็นไหม เอาเอาของมาฝากคุณปู่ด้วย นี่มีของฝากคุณปู่ด้วย โอเค ไอ้ลูกพี่
ครับ
ครับกาแฟ
ได้ไปดึงรถตัดไว้ได้ยังไง
เอากาแฟได้เดี๋ยวเอาแต่กาแฟก็ได้เดี๋ยวไปให้ดา
รถตัดไว้ติด
เจ้าเดี๋ยวตีใส่
กองขยะ กองขยะหมด
สิไปยี่บ่
ไป
ไปยักไว้นี่บ่เลี้ยเลี้ยนี่บ่
เขาขาด เดี๋ยวเหลือสองคน
เขาติดแต่เหิง
ติดบ้างไหนน่ะ
เขาโทรมาเตะ โอเคเดี๋ยวไปรับกันสัตว์ วัดรุดต้น เสร็จแล้วพี่น้องใกล้เสร็จแล้ว อันเนี้ย อยู่มุมนี้ดีกว่าพี่น้อง ซื้อน้ำพริกแม่น้ำพริกกับสะเดา ครับ
แต่ว่าผักสะเดาตา
เจะได้บ่
มันเก็บออกไปแล้ว
มันไม่มันไม่ดอกเตะ
ต้นนี้เดี๋ยวไม่ดอกหน่อย
อ๋อ
นั่นเด้นั่นเด้
เดี๋ยวไปเก็บสะเดากันพี่น้อง
น้อยเพิ่นต้นแล้วเก็บออกญาติ ไก่อยู่ไก่
อืม ปั่นกระแทกพร้อมเตะ เดี๋ยวพาไปดึงรถ รถเกี่ยวอ้อยติดพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวดูนี่ก่อน แต่เสร็จไปหลายที่เลยนะเสร็จที่พ่นพ่นก็เสร็จไปแล้ว เสร็จเสร็จไปแล้วสองหน่วย มันจะพ่นโก อันนี้ต้นตะโกนะพี่น้อง ภาษาไทยเอื้นกระเตื้นเอื้นมาโกกันล่ะ เกือบมาไม่ทัน อืม คือยืนท่าแน่นี่ลูกพี่มันเป็นแต่หัวสักลงคันแท้เตะ เอาดีๆเด้อ ยืนท่าไทยเถอะเจ้า แต่งตัวยังไม่เสร็จเลยพี่น้องค่อย ต่ออะไรคือแข็งเลยลูกพี่ ต่อค่อย อ่า ยืนดีๆพี่ยืนดีๆ ในท่าใด อืม มันเดินไม่ไปเอามือดันไปเลยเด้อ แข็งแรงแท้ทุกพี่จะดันไปอยู่บอกว่าไป ไม่ไป <laughs> ต้องขุดมันก่อนโอ้ไปเดีย อืม เรียบร้อย เรียบร้อย มือยังแรงอยู่เด้อ ธรรมดาเด้อ อืม อืม กล้องไม่รู้เออชัดอยู่หรอกพี่น้อง มือกลัวกล้องไม่ชัดกลัวมันย้อนแสง ไม้นี่เขาซื้อไหมพี่น้องไม้ตะโกน ผมว่าเขาซื้อเลยซื้อเป็นไม้ล้อม มันเอาไปไว้น้ำไอ้นั่นไหมพี่น้องน้ำปั๊มน้ำมันปตทนะไม่ไม่แต่ไม้ตะโกสินะ แต่ว่านี่คือเสี่ยวบ่ได้หรอกคือมับมาแล้วนะเบิ่งทรงคือสิเป็นคือสิเป็นทานมาเบิ่งทรง อืม เอาเบาได้เบาด้วยลูกพี่ เดี๋ยวสายแตกด้วย แรงอ่ะมันแรงอยู่ด้วยแต่ว่าสายมันทนไม่ไหวมันแตกด้วย เออปลูกผักก็สิงามมาพี่น้องโพ่นนี่ อืม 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 ซุ่มนี่เสื้อซุ่มนี่ครับเอาไปเอาไปเอาไปดับบ้านนะครับมันบ่แห้งบ่บ่เหี่ยวบ่ผุถิ่มสิงาม ที่พี่น้องที่มันผุ อืม ไม่ได้เก๋าแต่รถเด้อคนขับก็เก๋าเหมือนกันเด้อ ไม่ได้เก๋าเฉยๆเลยไม่ได้เก๋าไม่ได้แก่กะโหลกกะลาเด้อรถนี่คนก็ไม่ได้แก่กะโหลกกะลาเด้อพี่น้องเด้อ แกมีฝีมือเด้อ คุณปู่ก็แก่แต่ยังเก๋าเลยพี่น้อง ไปเอาไปใส่ลูกพี่ เอาไปทางไหนเอามานี่บ่ ถอยถอยช่อง แกสิต้อมไปใส่นะครับเอามาทางทางหน้าพี่น้อง ฟังพี่ฟังพี่ ไปทางไหน ไปทางไหนลูกพี่ ไปทางไหน ไปอยู่ในน้ำทางถือ เออไปทางพี่ไปมางทางพี่เข้าไปทางพี่ที่บ่เห็น ไปทางนี้เนาะ ต้นอะไรที่ต้นตะโกนี่นี่ต้นตะโกพี่น้อง ยังสวยเลยดิ ไม้ตะโกมะโกขึ้นมาบะโกย่อมแหบ้านเฮานั่นล่ะแต่ว่าหมดเป็นตะไน ถอยดอกประหยัดหมด ไม้บักโกไม้บักโก มีหนูบ่ลูกพี่ มีหนูบ่ ต้องเฮ็ดคันแท้ไว้นำเด้อพี่น้องคันแท้มันน้ำบ่ถึงมันจะมั่งโพดเลยต้องเฮ็ดคันแท้ลงไป อือ อืมลงไป อืม อืม ที่มาเก็บผักกระเดาไปจักดอกผักกระเดาใส่บ่ ต้องใส่คุณปู่ยองผักกระเดาไปแล้วล่ะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งยอดผักดอกผักกระเดากันมีบ่ เก็บดอกสะเดาไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อมีดอกอยู่เด้ไม่รู้จะอร่อยไหม ใจเย็นเด้อลูกพี่เด้อ นี่เด้อดอกสะเดา ถ้ารถแมคโครไม่เอาลงเอามาเอาไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยเก็บค่อยหาผลประโยชน์ก่อน อืม เป็นดอกที่สวยเด้อพี่น้องนี่เป็นเพียบเลย คอยอยู่นี่เด้อลูกพี่เด้อระวังคนนี้เด้อ หมดหมดลูกพี่หมดหมดเลยเฮ้ เดี๋ยวเจ้าอีกอยู่ เนี่ยได้แล้วอาหารเรา เพียบเลย มาอย่าเสียเที่ยวพี่น้อง หมดหมดหมด หมดหมดหมดอะไรเอาได้อะไรมา ไม่ยังนั่น สิอุ้มยังจะหอบยังไปในหัน มันยังอยู่ในหัน หวานกันแท้ เราอาดกันแท้เลยพี่น้องอาดหอดกันแท้ ครับ ดอกมีอยู่เด้พี่น้องแต่เข้าไปใกล้ไม่ได้มดมดมันเยอะ เอาได้เยอะแต่มดเยอะแยะ แต่ก็พยายามมาให้ได้ที่สุดโอ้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  โอ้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  เดี๋ยวผมหาที่ใส่อันนี้ก่อนได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ ผมมดกัดผมเหลือเกินคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากติดตามมาด้วยนะพี่น้องนะออมสินออนทัวร์ เดี๋ยวได้มาถ่ายดูใหม่